แล้วผมไม่พาเธอเลยครับวันนี้เราก็จะมา ลองกินถั่วเน่านะครับครั้งแรกครับนี่ก็จะมีอันนี้ด้วยครับเป็นไส้เล็กมินินะคะแล้วก็อันนี้เป็นอันใหญ่เลยครับ เราก็จะ มาลอง กินอันนี้ก่อนเลยครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ ถ้าเราแกะนะครับนะ แกะยากมากนะครับนะ
โอเค
อ่าเราแกะได้แล้วนะครับนะ เราก็ต้อง เอาโชยุออกมานะครับ แล้วก็ นี่นะครับนะ นี่นะ เราต้องแกะโชยุนะครับนะ แกะยากมากต้องใช้กรรไกรนะครับ กรรไกรครับ เราจะตัดนะครับ นี่อย่างนี้เลยครับ เราจะวางไว้ก่อนนะครับนะ อันเป็นมินิครับ แล้วก็จะตัดอันนี้ครับ นี่ครับ หมดเลยครับ แล้วเราก็จะเอาตะเกียบนะครับนะ มาคนมันนะครับ ให้เข้ากันนะครับนะ ยิ่งคนยิ่งอร่อยนะครับนะ อ่าเราก็จะกินแล้วครับ นะครับนะ มันตักยาก มันก็อร่อยครับเค็มๆนะครับ แล้วก็ ความเหม็นครับผมให้สี่เลยครับ แต่ไม่ถึงสิบเต็มสิบนะครับ แต่ความอร่อยเนี่ยก็อร่อยนะครับ อืมอร่อย อันต่อไปนะครับ นี่ครับ อันนี้ แล้วเราก็จะแกะนะครับ นี่ครับอันมินิ นี่ครับอันมินิก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ผมเห็นนะครับเราต้องเอาตะเกียบแทงเข้าไปนะครับ นี่ครับ ได้ไหมครับยังไง อ้าวไม่มีนะผม อ่ะได้แล้วครับ ทำอย่างนี้ครับ จะช่วยไม่ให้ติดนะครับ แล้วเราก็จะตัดเลยนะครับ เอาไปวางที่เดิม เราก็จะมาคนกันครับ สองตะเกียบ นี่ครับ เราก็จะคนครับ คนให้มันยืดเลยนะครับจะอร่อย คนนะครับคน
แกงจืดไข่น้ำไง ในหม้อน่ะ
คนคนครับอ่านเรียงเต้นะครับ คนนะคะคนคนคนอ่าก็จะได้ครับนี่ อันนี้ขมครับ ขมไม่เค็ม แต่นะครับก่อนนั่นนี้ครับอันนี้ครับ นี่ อันนี้จะขมน้อยกว่าแล้วก็เค็มเยอะนะครับ อันเล็กนี่แหละครับก็ไม่ค่อยนั่นครับ อ่า นั่นก็อย่าลืมกด subscribe นั่นก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆช่องเบสพาตะลุยด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย